ประตูบานเลื่อนนะครับ ตัว ที่รางล้อล้ออยู่ข้างบน เนี่ยครับพอใช้ไปแล้วมัน เริ่ม ตกนะครับเห็นไหมครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ครับทำไปสไตล์เบิร์ดๆครับ เราก็จะมา แก้ไขนะครับ ประตู กระจกนะครับประตูบานเลื่อน
เริ่มตก
นะครับซึ่งเป็นรางบน มันตก ครับ มันตกอยู่ด้านหนึ่งก็คือด้าน ด้านที่ใกล้กับตรงมือจับ ถ้าหันหน้าของร้านก็คือทางซ้ายมือมันจะตกนะครับ พอเราปิดมันก็จะมาคูดกับ พอเราเลื่อนปิด มันก็จะมีเสียงดังแล้วก็ ถ้าเราเลื่อนเปิดนะมันก็จะเปิดไม่สุด มันจะไปติด ก่อนที่ เรือใบก็ติดนะครับ ซึ่งเวลาปิดเราจะต้องออกแรงยกนะครับ นี่ครับเริ่มตก นี่ครับเรา เรามางัดตัวนี้ออก นะครับ ประตูบานเลื่อนนะครับ ตัว ที่รางปืนรางล้อนะครับรางลูกปืนรางล้ออยู่ข้างบน เนี่ยครับพอใช้ไปแล้วมัน เริ่ม ตกนะครับเห็นไหมครับ รอยห่างแล้ว มันตกฝานี่ผมแงะออกแล้วนะครับ เดิมทีมันจะเป็นแบบ นี้เห็นไหมครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ออก พลาสติกตัวนี้งานออกนะครับเราก็ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับปลั๊กใต้ หมุนเข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าเอาลงก็จะไม่ผิดอะไรจะต้องหมุนหมุน ถ้าเอาขึ้นเนี่ยมันต้องหมุนไปทาง หมุนทวนเข็มนะครับถ้าเอาลงเนี่ยหมุนตามเราเอาพลาสติกไอ้นี่ออกก่อน ก็เดี๋ยวใช้มีดตัดเลยนะครับ แต่ดูแล้วเหมือนมันจะแค่ล็อกเฉยๆอะแต่มันไม่ยอมออกจริงๆด้วยอ๋อ มี นะครับมันจะมีเหมือนคล้องไว้อย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ใช้เบอร์สิบเจ็ดนะครับหมุนนะครับ ตรงนี้ก็เคยลอยนะครับมันตกพอมันตกแล้วมันก็คูดนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราก็เอา กาวมาทาเหมือนเดิมนะครับแปะไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวคอยทำครับ ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ปัญหาประตูกระจกนะครับประตูบานเลื่อนประตูมันตก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามา ชมนะครับเข้ามากดไลค์นะครับแล้วก็ท่านที่กดติดตามนะ ก็ต่อไป คลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ได้ ชมนะครับเป็นงาน ดี ไอ วาย ทำเองครับก็มีบางอย่างที่เราเราต้องไปศึกไปดูจาก ยูทูบของท่านอื่นแล้วก็เราก็มา ทำตามนะครับใน ของเราไม่ต้องไปตามช่างครับอะไรแก้ไขได้ง่ายๆเราก็ทำนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับ